นี้เราจะมาวัดสายเซ็นเซอร์แล้วก็สายมอเตอร์นะคะ วิธีวัดมอเตอร์ brushless นะคะ นี่คือเป็นล้อมอไซค์ไฟฟ้านะคะ 60 โวลต์นะคะ 1,000 วัตต์นะ 48/60 นะ ตัวนี้นะ 48/60 โวลต์นะคะ 1,000 วัตต์นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใครที่แบบอยากวัดเซ็นเซอร์นะคะว่า
ตัวนี้ก็จะวัดเซ็นเซอร์ให้ดูนะครับ หลักๆเลยก็ให้ตั้งมาที่คูณ100นะครับ ส่วนมากช่างจะตั้งอยู่ที่คูณ100นะครับ แล้วก็เช็คเข็มให้อยู่ตรงเลข0นะครับ ก็จิ้มเลยครับ ก็เอาสายสีแดงใส่บวกนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ถอดล้อออกมานะครับ แล้วก็สายสีดำใส่ลบนะครับ เขาก็จะนี่นะครับ เขาจะไม่ขึ้นนะ แต่ถ้าเราสลับกัน เขาจะขึ้นแบบนี้ครับ นี่นะครับ แล้วทีนี้เราก็กลับมาวัดเหมือนเดิม ถ้าใส่อย่างนี้ เขาช็อตไหม ถ้าอย่างนี้คือไม่ช็อตนะครับ แล้วก็ไล่วัดตามสีเลยนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ช็อตนะครับ สามสี น้ำเงินเขียวเหลืองปกตินะครับ เอามาตรงแดงมาใส่ดำก็วัดก็ไม่ช็อตนะครับ โอเค ทีนี้เรามาสลับกันนะครับ เอาสายฝั่งสีดำนะครับ ของโอห์มมิเตอร์นะครับ โอห์มเข็มนะครับ มาวัด เอาดำใส่สายเส้นสีแดงครับ โฟกัสเข้ามานะครับ ถ้าอย่างนี้ขึ้นนะครับ ค่าโอห์มเขาจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็จำค่าโอห์มไว้นะครับ
อย่างนี้คือใช้ได้
ทีนี้ก็เริ่มวัดเลยครับ ทีนี้ก็คือตัวนี้ใช้ได้นะครับ จะมาวัดตัวที่ใช้ได้ให้ดูนะครับ ถ้าผิดเพี้ยนจากนี้ก็คือใช้ไม่ได้นะ
ถ้าค่าผิดเพี้ยนก็คือใช้ไม่ได้ ดูที่เข็มมิเตอร์นะคะ
เขาจะขึ้นทั้ง3ตัวเท่ากันนะครับ เขาจะขึ้นเท่านี้นะ ถ้าย้ายขาเส้นสีดำจากแดงมาดำ จำค่าโอห์มไว้นะครับ นี่นะครับ เขาจะขึ้นไปที่เลข5นะครับ นี่นะครับ เลข5ตัวบนเลยนะ ทั้ง3เส้นจะขึ้นไม่เพี้ยนกันนะครับ ถ้ามีตัวไหนตัวหนึ่งขึ้นเพี้ยนแสดงว่าเสียนะครับ นี่นะครับ ถ้าเอาดำดำมาใส่ดำก็วัดขึ้นถึงเลข5นะ ถ้าเอาดำมาใส่แดง แล้วก็สีแดงวัดเลยครับ เขาจะขึ้น เกิน30นะครับ เกือบเกือบ40นะครับ
นี่คือล้อที่ใช้ได้เนาะ
นี่คือที่ใช้ได้นะครับ
ถ้าใครผิดเพี้ยนจากนี้ก็คือเซ็นเซอร์เสียเซ็นเซอร์ช็อตนะคะ
ครับ แต่ตัวฮอลเซนเซอร์แต่ละรุ่นก็อาจจะขึ้นใกล้เคียงกันมาประมาณที่บางตัวก็จะมาที่30ก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ40นะครับ ถ้าเขา40ก็40เท่ากันนะครับ
เนาะเมียช่างกำลังจะพูดเลยว่าถ้า40ก็คือ40เท่ากัน เพราะว่าค่าของเซ็นเซอร์มันจะมีตัวเลขอยู่นะ มันก็อาจจะไม่เท่ากันทุกล้อ มันไม่เท่ากันแน่นอนละค่ะ ถูกไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆเลยนะครับ เริ่มแรกนะ เริ่มแรกเอาใหม่นะครับ ตัวนี้จะวัดให้ดูแต่สายฮอเซนเซอร์นะ สายมอเตอร์จะไม่ยุ่งนะครับ
เพราะว่าตรงปกเลยเราจะบอกวิธีวัดเซ็นเซอร์เนาะ
เริ่มแรกเลยให้วัดแดงเข้าแดง ดำเข้าดำ เข็มจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือปกตินะ ถ้าแดงไปเข้าดำ สายโอห์มสีดำมาเข้าแดง เขาจะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือปกตินะครับ แดงเข้าแดง ดำเข้าดำ เขาไม่ขึ้นนะ ถ้าสลับปุ๊บเขาจะขึ้นทันทีนะครับ
นี่คือปกติ โอเค
ทีนี้ก็เราก็เอาสีดำใส่แดงไว้นะครับ วัดเลยครับ เขาจะได้ค่าโอห์มเท่านี้นะครับ ที่
เห็นไหมคะ
40 นะ ข้างบน
นี่ก็
ถ้าคูณ100ก็เป็น 4,000 นะครับ ที่ช่างพูด 40 ก็คือจะได้เข้าใจตัวเลขง่ายนะครับ เราตั้งที่คูณ100 คูณ100ก็เท่ากับ 4,000 นะครับ ถ้าย้ายดำมาเส้นสีดำเขาจะไปที่ 5 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 500 นะครับ คูณ100ก็เท่ากับ 500 นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็
ประมาณนี้เลย
มาวัดให้ดูประมาณนี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ